สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆท่านค่ะ กลับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์อนุบาลหนึ่ง โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนา วัดในวัง พระอารามหลวงกันนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆมาเจอกับคุณครูปาล์มและคุณครูแอนนากันอีกแล้วนะคะ
อ่าเด็กๆจ๋า สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ใหม่นะคะ เราก็เรียนหน่วยใหม่แล้วนะคะ เด็กๆจ๋าพร้อมเรียนหรือยังคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเข้าห้องเรียนออนไลน์ของครูแอนนาและคุณครูปาล์มนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนเด็กๆจำชื่อคุณครูได้หรือยังคะ
ห้องอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งคุณครูชื่อว่าอะไรแล้วนะ
คุณครูปา
คุณครูปาล์มค่ะ ถูกต้องค่ะ
ห้องอนุบาลหนึ่งทับสองคุณครูชื่อว่าคุณครูแอนนา
ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ค่ะ เตรียมพร้อมกันแล้วยังคะ อ่า เด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆเรียนหนังสือตัวเด็กนะคะ
เด็ก หน่วยที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือประสาทสัมผัสน่ารู้ เรื่องตาและหูมีหน้าที่อะไรนะคะ อุปกรณ์ของเราที่ต้องเตรียมวันนี้มีอะไรบ้างคะคุณครูปาล์ม
ค่ะ มีหนังสือตัวเด็กค่ะ มีดินสอค่ะ มียางลบค่ะ อ่า
เด็กๆเตรียมให้พร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าเนื้อหาการเรียนรู้กันแล้ว
สำหรับสาระการเรียนรู้วันนี้ เด็กๆเรียนเรื่อง ตาและหูมีหน้าที่อะไร
ตาและหูมีหน้าที่อะไร
ค่ะ คุณเกวนา ตามีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
ตานะคะมีหน้าที่ไว้มองไว้ดูสิ่งต่างๆรอบตัวของเรานะคะไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างลักษณะสีหรือสิ่งต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นนะคะเด็กๆก็สามารถมองด้วยตานะคะนี่คือก็คือหน้าที่ของตา
ต่อไปใบหูค่ะ ใบหูมีหน้าที่ช่วยให้ได้ได้ยิน ได้ยินเสียงต่างๆ ไม่ว่าจะเสียงดัง เสียงเบา เสียงไพเราะ หรือว่าหูหนวก อ่า ถ้าหูหนวกได้ยินไหมคะคุณครูนะ
ไม่ได้ยินนะคะ
อ่า ถ้าหูหนวกไม่ได้ยินนะคะ อ่า ต่อไป เด็กๆมาดูกันเลยค่ะ ว่าตา แล้วก็หูมีหน้าที่อะไร อ่า มาดูอันแรกเลยค่ะ ตามีหน้าที่
ดู
ไว้ดูแล้วก็มองเห็นอ่ะ
ดู เห็น
ก่อนอื่น คุณครูจะให้เด็กๆนั่งตัวตรงๆ แล้วก็หลับตานั่งสมาธิดูสิคะลูก อ่ะ หลับตาเลยค่ะ
ตรงๆหลับตานะคะ
อ่า เปิดตาได้เลยค่ะ อ่า ในขณะที่เด็กๆปิดตานั่งสมาธิอยู่ เด็กๆมองเห็นไหมคะลูก
มองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเราหลับตาอยู่
อ่า
แต่เมื่อเราลืมตาขึ้นมา เราก็เจอกับสิ่งต่างๆรอบตัวที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ใช่ไหมคะคุณครูปาม
อ่า เปิดตาก็ต้องมีแสงสว่าง
ใช
ถ้าปิดตาก็มืดหมดเลยอ่า
่ ตอนนี้เด็กๆก็ มองคุณครูนากับคุณครูปามอยู่ผ่านหน้าจอโทรศัพท์ แล้วก็ผ่านหน้าจอคอมใช่ไหมคะ เด็กๆก็มองเห็นคุณครูอยู่ใช่ไหมคะ โดยผ่านทางสายตานี่คือหน้าที่ของตานะคะ
สายตา
ไว้ดูและมองเห็น
ต่อไปห น้าที่ของใบหู อ่า ก่อนอื่น คุณครูจะให้เด็กๆนั่งตัวตรงๆ เอามือสองข้างค่ะ มือสองข้างขึ้นมาเลย แล้วก็ปิดใบหูค่ะ อ่า หน้าที่ของหูไว้ฟังแล้วก็ได้ยินนะคะ แล้วก็เด็กๆปิดหูแน่นๆเลยค่ะ เอามือลงค่ะ ในขณะที่ลูกเอามือปิดหูสองข้าง เด็กๆได้ยินไหมคะลูก
ไม่ได้ยินนะคะ
อ่า เด็กๆไม่ได้ยินใช่ไหมคะ
แต่เมื่อเราเอามือทั้งสองข้างของเราเอาออกจากใบหูของเราแล้ว เราก็ได้ยินเสียงต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวของเรานะคะ นี่คือหน้าที่ของห
ตาและหูค่ะ
ู
อ่า ต่อไปเด็กๆมาเข้าสู่แบบหัดกันเลยค่ะ เปิดหน้าแบบหัดกันเลยค่ะลูก มีเด็กใส่เสื้อสีเขียวแล้วก็สีแดงนะคะ เปิดหน้านั้นเลย
แบบฝึกหัดของเราวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือ เรื่องตาและหูมีหน้าที่อะไร ในแบบฝึกหัดเขาชี้แจงว่า เขียนตัวอักษรตามรอยประและลากเส้นโยงภาพคำ ไปหาภาพให้สัมพันธ์กันอ่า มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วย วันนี้คุณครูนากับคุณครูปามจะมาสอนศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ โดยการให้เด็กๆก่อนที่เด็กๆจะเขียนตามรอยเส้นประคำศัพท์ภาษาอังกฤษเรามาออกเสียงตาม